เอื้อ ครับกราบสวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอกดัมซิ่งครับ มาวันนี้เราก็ พามาอัปเดตหน้างานจานชูครับ หรือว่าเจ้ายักษ์เขียวครับผม ทำการลงไปปรับพื้นที่ด้านล่างครับ แล้วก็ขุด เพื่อเขาจะเทปูนครับ น่าจะ3ช่วงนะ น่าจะขุดลงไปประมาณ บัวครับนี่ เพื่อเขาจะทำแบบนั้นครับ นั่นครับ จะทำคานครับ น่าจะสามจุดนะ คิดว่าครับ นี่อาจารย์ชูก็ ไล่ปรับไปเรื่อยๆครับ ปรับระดับด้านล่างครับพามาอัปเดตหน้างานตลอดครับ มาดูความคืบหน้าครับว่าอาจารย์ชูทำไปได้ถึงไหนแล้วครับผม เราก็มาจากหน่วยงานที่2แล้วมาดูหน่วยงานที่3ครับ <laughs> แต่เจ้าส้มลายเรายังไม่ได้ไปเลยไปมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ค่อนข้างจะอยู่ไกลครับผม โอ้โหดูดินเป็นสีขาวๆเลยไหมข้างล่างเป็นดินแข็งนะครับ ข้างล่างจะดินแข็งแล้วเป็นขาวๆอย่างนี้เลย แต่ดีหน่อยก็ยังมีไม้ยืนครับ ถ้าไม่มีไม้นี่ก็แย่เหมือนกันครับ ถ้ามีไม้อาจารย์ชูก็แย่เหมือนกัน นี่ระดับก็น่าจะประมาณนี้แหละครับ ระดับ
แต่จับไปโรคพื้นเลยดิ แต่จับพื้นตัวเองนี่นะ จับลากตัว คุณจะมี
ดูครับนะน้ำตลอดเลยครับผมนั่นเห็นไหม ทรายมาจากไหนอีกนั่นน่ะ ดูน้ำตรงนั้นเต็มเลยครับ เขากำลังจะทำการสูบออกครับ น้ำไม่รู้ว่าซึมมาเยอะมากครับตอนนี้ เดินไปนะครับ เดินไปแบบระมัดระวังครับ ขนาดธรรมดาเกือบมิดแท็กอะดูอะ อันนี้ก็ขุดเบี่ยงดินไปเรื่อยๆครับ น่าจะร้อนหรือเปล่า หรือว่ายังไง <coughs> นี่ครับ อันนี้ก็เขาน่าจะเอาแบบมากั้นครับ แล้วก็จะเทปูนอีกครับ เนี่ยตรงนี้ที่อาจารย์ชูขุดไว้ครับ น่าจะเหลือตรงนู้นที่ตรงแท็กรถแมคโคร ตรงมุมแท็กรถแมคโครอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งอันนะ คิดว่าครับ ดู ระบมอีกแล้วดู แตกครับ น้ำซึมเซาะออก ทำไมได้เปิดกระจกอีกล่ะ โอ้ดินนี่ไม่ใช่น้อยนะครับทุกคน เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เยอะมหาศาลเลยครับ เอาไป น้ำก็ซึมอยู่ตลอดครับ เขาถลายแบบลงมาแล้วทุกคน เห็นไหม เขาทำแบบมากั้นตรงนี้นะครับ ดูว่าขนาดคนเดินไปยังดุบดับดุบดับ จารย์ชูเล่นอะไร ตรงนี้อีกแล้ว ดูแกจะเหวี่ยงดินมันขึ้นไปไว้ข้างบนครับ เพราะไม่มีสต็อกดินแล้ว ตรงไหนมีที่ว่างก็ใส่ไป ดูแกทำ ดูแกทำ นี่ครับ ดีหน่อยมีไม้ครับ ถ้าไม่มีไม้ก็แย่เหมือนกันครับ เอา ติดไม้อีก ว่าเอ้ย โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ